สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ อืม เอาใหม่ คลิปนี้นะคะก็อยากจะมาเริ่มต้นใหม่ อ่า คำว่าเริ่มต้นใหม่ในที่นี้หมายถึงเริ่มต้นทำช่อง YouTube ใหม่ ตั้งใจไว้เนิ่นนาน แต่เอาจริงๆ คือตั้งใจจริงๆเนี่ยเมื่อปีที่แล้วค่ะ <coughs> ขออภัย แล้วก็ทำไปได้สองคลิป แล้วก็หยุดยาวจ้ะแม่ เพราะอะไร เพราะเรารอ perfect เรารอสมบูรณ์แบบ รอพร้อม รอผอม รอสวยกว่านี้ รอเก่งกว่านี้ เออ รอเครื่องมือดีกว่านี้ รอแบบตัดต่อเป็นมากกว่านี้ แต่สำหรับแหม่มตอนนี้แหม่มคิดแล้วค่ะ เออ แหม่มคิดแล้วว่าในเมื่อแหม่มไม่เก่งตัดต่อ แหม่มไม่ได้มีปัญหากับการพูดหน้ากล้อง ไม่ได้มีกับเอ่อปัญหากับการปรากฏตัวต่อหน้ากล้องพูดได้เลย แต่ว่าแหม่มเป็นคนที่ไม่เก่งเรื่องของการตัดต่อ แหม่มไม่แบบว่าเขาเรียกว่า transition อะที่จะเปลี่ยน อ่ะ มันจะมีช่วงที่เปลี่ยนผ่านภาพอะเนาะ จากอันนี้ไปอันนี้อะไรอย่างเงี้ย อ่ะ อันนั้นเป็นศัพท์เทคนิค ไม่ต้องวุ่นวายกับเขา คือเราไม่เก่งตัดต่อ พอเรา พอเราไม่เก่งตัดต่อ เรามีความรู้สึกว่าการตัดต่อมันกินเวลาชีวิตเรามาก และเราไม่สนุก มันเลยเป็นข้ออ้างให้เราอะไม่ทำอะไรเลย ไม่ทำคลิปเลย ดังนั้นแหม่ม พอละ หมายว่าแหม่มพอละกับวิธีคิดแบบนี้ ไม่เก่งตัดต่อใช่ไหม ก็ไม่ต้องตัดต่อค่ะ เพราะแหม่มเชื่อเหลือเกินว่า มันก็จะมีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เป็นเหมือนกัน แต่ว่าเราไม่ได้ขี้เกียจนะเว้ย เราไม่ได้ไม่มีเป้าหมายนะเว้ย เออ เรายังอยากทำมันอยู่ แต่ว่าเราเอาความคิดเรื่องใดเรื่องหนึ่ง อย่างของแหม่มเนี่ยเป็นเรื่องของการตัดต่อเนี่ย มันเหนี่ยวรั้งเรา มาฉุดรั้งเรา ทำให้เราไม่ลงมือทำ ดังนั้นแหม่มไม่สนใจละ คลิปนี้แหม่มจะไม่ตัดต่อ หรือถ้าจะตัดต่อก็จะตัดต่อให้น้อยที่สุดเนาะ ตามภาษาคนขี้เกียจ เอาจริงๆนะ อ่ะ เราจะมาพูดถึงว่าทำไมคะ ว่าชีวิต เออ ไม่ใช่ชีวิต ทำไม คนที่อายุ สี่สิบ อัพขึ้นไปเนี่ย อ่า อย่างแหม่มนะ คือแหม่มกำลังจะ ห้าสิบ แล้วนะคะ ทำไมเราถึงควรเริ่มทำช่อง YouTube มันบอกเลยว่ามันมีแต่ประโยชน์นะ มันมีแต่ความสนุกของการเริ่มทำ อันดับแรกเลยอ่ะ ใครๆก็มักจะพูดนึกถึงว่าถ้าทำ YouTube แล้วมันได้ตังค์ เออ อาจจะได้ ได้ตังค์จาก YouTube เอง ได้ตังค์จากสปอนเซอร์ เอ่อ ได้ตังค์จาก Affiliate นู่นนี่นั่น แต่แหม่มมองอย่างนี้ว่าเป้าแรกที่เราควรจะตั้งไว้อะค่ะ มันต้องไม่ใช่เรื่องเงิน แต่มันต้องเป็นการที่ ได้ พัฒนาตัวเอง เพราะเมื่อเราค่ะ เอาตัวเองขึ้นมาเป็น content creator เอาตัวเองขึ้นมาเป็นคนแบบสร้างสรรค์สื่อนี่ใช้คำแบบนะ คุณเอ้ยมันมีทักษะอะไรหลาย ๆ อย่างที่เราไม่เคยรู้มาก่อน และเราก็ไม่รู้ว่าเราไม่รู้อย่างเงี้ย มันมีทักษะที่เราจะต้องเรียนรู้นะ อย่างแรกเลยเนี่ยอ่าทักษะของการเขียนสคริปต์ นะเราก็ต้องลุกขึ้นมาฝึกเขียนอ่าทักษะการออกหน้ากล้องอ่าการออกหน้ากล้อง คุณก็ต้องมีเรื่องของการแต่งเนื้อแต่งตัวอ่าถ้าเป็นผู้หญิงก็ต้องแต่งหน้าทำผมด้วยถูกไหมฮะ เรื่องของภาษากาย เรื่องของน้ำเสียงเนี่ยก็เป็นอีกทักษะของจำเป็นในการออกหน้ากล้องอ่าพอและเสร็จแล้วก็มาเป็นอ่ะสคริปต์แล้วนะ ออกหน้ากล้องแล้ว ตัดต่อก็สำคัญมากเช่นกัน ตัดต่อเสร็จแล้วก็จะต้องมาเรียนรู้ของการใช้กราฟิกเพื่อที่อะไร เพื่อที่จะทำปกคลิป เพื่อที่จะ ทำให้ คลิปเรามันสวยขึ้นน่าดูขึ้นอะไรก็แล้ว แต่คุณเห็นหรือยังว่ามันมีหลายทักษะมากๆที่เราจะต้องเรียนรู้ และ ทักษะเหล่านี้คือมันเป็น มันเป็นสิ่งที่จุดประกายค่ะ ให้คนวัย สี่สิบ อัพเนี่ยลุกขึ้นมามีไฟที่จะเรียนรู้อีกครั้งหนึ่ง จำไว้นะ เราจะไม่พูดถึงเรื่องของตัวเงิน เราจะไม่ตั้งเป้าเป็นตัวเงินในตอนแรก แต่แหม่มกำลังพูดถึงการที่เราจะไม่หยุดเรียนรู้ การที่เราจะได้พัฒนาตัวเองนะคะ โดยเฉพาะคนที่อายุ สี่สิบ อัพ แล้วกำลังจะเปลี่ยนผ่านอะไรหลาย ๆ อย่างในชีวิต เช่นเรื่องของการงาน หลายคนอาจจะต้อง early retire หลายคนอาจจะต้องเปลี่ยนตำแหน่ง หลายคนอาจจะตกงาน ไม่ใช่ early retire ตกงานเลย หลายคนมีปัญหาครอบครัวต้องหย่าร้าง หย่าร้าง อ่า หรือหลายๆคนค่ะ ลูกเป็นหนุ่มเป็นสาวไปแล้ว ตัวเอง ก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ย ฉันเอาเวลาไปดูแลครอบครัวมาเนิ่นนาน ยี่สิบสามสิบ ปี ตอนนี้ฉันอยากทำอะไรที่ฉันตั้งใจว่าจะทำให้ตอนสาวๆละ เออ เนี่ยค่ะ มันมีหลายเหตุผลมากๆ ที่คนอายุ สี่สิบ อัพ ควรจะลุกขึ้นมาทำช่อง YouTube อ่ะ แบบจะยังไม่พูดถึงเรื่องว่าเราจะทำช่องอะไร เราจะเป็น เอ็กซ์เพิร์ท ด้านไหน เราจะหา niche หากลุ่มตลาดเฉพาะอะไรยังไงนะ แต่แหม่มอยากให้คุณเริ่ม เริ่มด้วยเหตุผลแรกซะก่อนของการลุกขึ้นมาทำเพื่อตัวคุณเอง เพื่อที่คุณจะได้พัฒนา เพื่อที่เราจะไม่เป็นอัลไซเมอร์ เพื่อที่เราจะได้ใช้สมองอยู่ตลอดเวลา ในขณะเดียวกันก็มีความสุขสนุกไปด้วย แรกๆมันไม่สนุกค่ะ บอกเลย แหม่ม แหม่มรู้ แหม่มรู้ปัญหาตรงนี้ มันแรกๆมันไม่ใช่เรื่องสนุก แต่ตอนนี้ค่ะ แหม่มรู้สึกว่า มันไม่ใช่เรื่องสนุกหรือไม่สนุก มันไม่ใช่เรื่องชอบไม่ชอบ แต่มันเป็นเรื่องที่เราควรจะต้องลุกขึ้นมาทำอะไรบางอย่าง และการทำช่อง YouTube เนี่ย น่าจะเป็นอะไรที่จับต้องง่าย เริ่มต้นได้ง่ายๆนะคะ จะบอกว่าไม่ต้องลงทุนเลยก็ไม่ใช่เนาะ เพราะว่ามันก็ต้องมีโทรศัพท์ มีโทรศัพท์แล้วมันก็ต้องมีไมโครโฟนเนาะ เออ มันจะบอกว่าไม่ลงทุนเลยมันก็ไม่ใช่ แต่อันนั้นจะเป็นเรื่องในขั้นตอนต่อๆไป เนาะ โอเค ก็นี่คือเหตุผลหลักๆนะที่แหม่มลุกขึ้นมาทำช่อง YouTube นะคะ เพื่อการพัฒนาตัวเอง เพื่อการพัฒนาศักยภาพของตัวเอง ถึงแหม่มจะอายุ ห้าสิบ แล้ว แต่แหม่มรู้ค่ะว่าแหม่มยังคงทำอะไรได้มากกว่าที่ผ่านๆมาในชีวิต อ่า อายุไม่ใช่ปัญหา ความคิดต่างหากที่เป็นปัญหาฉุดรั้งคุณนะคะ และอันที่สองแน่นอนรายได้ เอาตรงๆนะ พูดจากใจ คือแหม่มไม่ได้ลุกขึ้นมาทำช่อง YouTube เพื่อที่อยากจะมีช่องเป็นของตัวเอง เพื่อที่จะเป็นยูทูบเบอร์ไม่ใช่ แต่การลุกขึ้นมาทำช่อง YouTube เพื่อที่เราจะได้มีรายได้ และมีรายได้ไปทำไม มีรายได้ไปเพื่อที่เราจะไม่ต้องไป ลำบากตรากตรำ เอ่อ ขายของ แพ็คของ ส่งของ ปวดหัวกับการสต็อกของ เออ แหม่ม แหม่ม แหม่มมีเป้าหมายในไลฟ์สไตล์ของแหม่มอย่างชัดเจน คือแหม่มต้องการชีวิตที่ไม่ต้องนั่งอยู่กับคอมพิวเตอร์ตลอดเวลา ไม่ต้องสต็อกของนะคะ ไม่ต้องนั่งแพ็คของ ไม่ต้องมานั่งเช็คสต็อก ไม่ต้องขับรถออกไปส่งของ ไม่ต้องมานั่งตอบคำถามว่าอันนี้เสียหาย อันนั้นเสียหาย อ่ะลูกค้าเคลมสินค้านู่นนี่นั่น เออ แหม่ม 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 แหม่มไม่ต้องการโมเมนต์นี้แล้วนะคะ เพราะว่าเราอายุ ห้าสิบ แล้วเนี่ย เราอยากทำอะไรที่มันแบบ ไม่กินเวลาชีวิตเรา งานที่เราทำต่อจากนี้ไป มันต้องเป็นงานที่ เอ่อ giving life อะค่ะ ไม่ใช่ taking life เข้าใจปะ ไม่ใช่สูบเอาเวลาชีวิตเราไป แต่มันต้องเป็นงานที่ให้ ชีวิตกับเรา ให้เวลาในการที่จะออกไปใช้ชีวิตที่เหลือของเรา อืม งงไหม ไม่งงนะ เออ แหม่มพยายามจะพูดให้ไม่งงนะทุกคนค่ะ ต้องบอกก่อนนะว่าไม่มีสคริปต์ อันนี้ไม่มีสคริปต์ ไม่ ไม่ตัดต่อ พูดผิดผิดถูกถูกแหม่มไม่แคร์นะคะ และแหม่มอยากให้คุณที่รู้สึกเหมือนกันน่ะ ได้เห็นคลิปนี้แบบเรียวๆนะคะ แบบจริงๆเลยอ่ะ เพราะคุณอาจจะเป็นคนหนึ่งที่มีปัญหาเหมือนแหม่มก็ได้ ไม่งั้นคุณคงก็คงไม่เปิดฟังคลิปนี้ ไม่เปิดฟังมาถึงตรงนี้ถูกไหม เออ โอเค อ่ะ มา ข้อหนึ่งเรื่องของการพัฒนาตัวเอง ข้อสองเรื่องของการมีรายได้ หรือมีงานที่มันตอบโจทย์ หรือมันไปได้ดีกับไลฟ์สไตล์เราด้วยนะคะ และข้อสามอ่าข้อสามอันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะ เพราะว่าแหม่มอธิษฐานจิตเนาะว่าขอให้แหม่มได้มีชีวิตอยู่ ขอให้แหม่มได้มีพละกำลังสติปัญญา เพื่อที่จะทำประโยชน์ให้ตัวเองและยังประโยชน์ให้ผู้อื่นด้วย นั่นหมายความว่าชีวิตที่เหลืออยู่จากนี้ไป นอกจากจะทำให้ตัวเองสุขสบายแล้ว เราขอเป็นคนที่มีประโยชน์กับคนอื่น เราขอที่เป็นส่วนหนึ่งที่เอ่อทำประโยชน์ให้คนอื่นได้เนาะ ไม่โลกสวยนะคะ ก็คือส่วนไหนช่วยได้ช่วย ส่วนไหนที่ให้คำปรึกษาได้ให้ และส่วนไหนที่จะต้องขายก็ต้องขาย ส่วนไหนที่จะต้องคิดตังก็คิดตัง แต่ทั้งหมดทั้งมวลใดๆก็แล้วแต่ เรายังคงเป็นประโยชน์แก่คนคนอื่นเสมอ นั่นคือหลักที่สำคัญมากๆนะคะ แค่สามข้อนี้นะคะ มันก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆลุกขึ้นมาค่ะ ทำช่อง YouTube เพราะว่ามันฟรีไม่มีอะไรเลย ไม่มีค่าใช้จ่าย สมัครก็ฟรีทุกอย่างก็ฟรี แต่ช่วงแรกมันอาจจะไม่ได้สนุก มันอาจจะไม่ได้เพลิดเพลิน มันอาจจะขี้เกียจ มัน มัน มันจะมีข้ออ้างหลายสิ่งหลายอย่างที่ทำให้เราไม่ทำ แหม่มอะพูดจากใจเลยนะว่าแหม่ม แหม่มหยุด การฟังโค้ชกูรูทั้งหลาย ที่มาสอนทำช่อง YouTube ที่มาพูดเรื่องของอัลกอริทึม ที่มาพูดเรื่องของค่าการมองเห็น เอ่อ จ่ายรายได้ยังไงอะไร คือแหม่มหยุดตรงนี้ไว้ก่อน เพราะจริงๆแล้วเราอะก้าวข้ามขั้นตอนไปหน่อย เหมือนเราขึ้นบันไดอะค่ะ แทนที่เราจะเหยียบขั้นแรกอะ แต่เราก้าวไปขึ้นขั้นที่สามเลย แล้วเป็นไงคะ ก้าวไม่ดีหน้าขมำเนาะ มันก็เลยกลับมาที่จุดที่ตัวเองอยู่ณขนาดเนี้ย แล้วถามว่า เฮ้ย เราจะเริ่มต้นจากสิ่งที่เรามีและเราทำได้และเริ่มต้นได้ทันทีเลย เราจะไม่ไปสนใจเรื่องอัลกอริทึม เรื่อง formula ต่างๆ หรือทำยังไงจะให้ยอดวิวเยอะ ทำยังไงจะให้แบบโอ้ยสปอนเซอร์มาเห็นเราอะไรอย่างเงี้ย ไม่ แต่มันสื่อสารกับตัวเองว่าทำยังไงจะให้ฉันลงมือทำ ทำยังไงที่จะให้ไม่มีความคิดใดๆมาฉุดรั้งฉัน ฉันจะลงมือทำแบบที่ไม่ต้องมีข้ออ้าง แบบเรียวๆแบบเป็นธรรมชาติ ฉันสะดวกแบบไหนฉันทำแบบนั้น ฉันตัดต่อไม่เป็นดังนั้น ฉันก็จะทำคลิปแบบที่ไม่ต้องตัดต่อ โอเคไหม และในขณะเดียวกันคลิปของฉันก็จะต้องเป็นประโยชน์กับคนในวัยเดียวกัน หรือวัยอื่นๆด้วยก็ได้จ้ะ เพราะมันจะต้องมีคนที่ชอบและไม่ชอบสไตล์ของแหม่ม นั่นไม่เป็นไรค่ะ สำหรับคนที่จะเดินมาบอกแหม่มว่า ฉันไม่เห็นชอบคลิปเธอเลย ฉันไม่เห็นชอบสไตล์การพูดของเธอเลย แหม่มอยากจะตอบคุณอย่างนี้นะคะว่า คุณไม่ใช่คนแรกค่ะที่ไม่ชอบดิฉัน <laughs> เนาะนี่คือเหตุผลที่แบบเราลุกขึ้นมาทำแล้วแบบ เฮ้ย ไม่สนใจเรื่องอัลกอริทึมไม่สนใจวิชาการอะไรใดๆเงื่อนไขอะไรแต่ทำในเวที่ตัวเองอยากทำนะคะทำเพื่อทำทำเพื่อให้มีงานออกมาช่วงแรกๆมันอาจจะไม่ได้เป็นคลิปที่มีคุณภาพหรอกเออมันอาจจะไม่ได้ภาพสวยเสียงดีอะไรอย่างเงี้ยนะแต่แหม่มทำเพื่อให้แหม่ม ลงมือทำ และแหม่มตั้งใจไว้เลยว่าแหม่มจะทำแบบไม่หยุดติดต่อกันเลยค่ะ สามสิบคลิป ในช่องนี้ แหม่มต้องทำให้ได้ถ้าแหม่มทำไม่ได้แหม่มหมา <laughs> เนาะหวังว่าคลิปเนี้ยมันจะเป็นประโยชน์นะเออหวังจากใจเลยเพราะว่าแหม่มรู้ค่ะว่า มันมีคนแบบคุณคุณแบบแหม่มแหม่ม ที่ คิดจะทำแล้วก็ไม่ทำจดจดจ้องจ้องมาหลายปีแต่บางคนมีปัญหามากกว่าแหม่มอีกคือ ไม่รู้จะพูดอะไร ออกกล้องแล้วมันเขินอายเออพูดไม่รู้จะพูดอะไรมือไม้มันจะไปทางไหนดีเออมันไม่รู้จะแต่งเนื้อแต่งตัวอะไรยังไงอ่า แหม่มก็จะมีตัวช่วยให้คุณเพราะจริงๆแล้วเนี่ยแหม่มเป็นโค้ชพูดหน้ากล้องปลอมตัวมาไม่ไม่ใช่อ่ะแล้วก็ขอให้ติดตามแหม่มต่อๆไปแล้วกันแต่ถ้าคุณอยากทำงานร่วมกับแหม่มอยากให้แหม่มเข้าไปช่วยคุณเรื่องของการพูดหน้ากล้องเรื่องของการปรากฏตัวหน้ากล้องทำยังไงท่านถึงจะมีความกล้าทำยังไงฉันถึงลดความประหม่าลงทำยังไงเสียงมันจะไม่สั่นเออช่วยหน่อยแหม่มช่วยคุณได้นะคะแล้วก็เพราะว่าแหม่มเป็นโค้ชทางด้านนี้โดยเฉพาะ ติดต่อแหม่มได้นะคะเดี๋ยวแหม่มจะทิ้ง ลิงก์ในการติดต่อแหม่มไว้นะคะใน description เนาะโอเคหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนและหวังเหลือเกินค่ะว่าคุณจะติดตามแหม่มต่อต่อไปเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้แหม่มด้วยนะคะเพื่อติชมแหม่มด้วยแหม่มน้อมรับนะคะทุกคำแนะนำและคำติชมนะคะด่าได้แต่อย่าแรงนะคะเดี๋ยวด่ากลับนะ <laughs> หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับคุณ อย่างยิ่งนะคะหวังว่าคลิปนี้จะทำให้คุณลุกขึ้นมาทำช่อง YouTube หรือ ทำช่อง TikTok หรือทำเพจ Facebook อะไรก็ได้ค่ะแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนอายุ สี่สิบ อัพโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่เป็นเอ่อ solopreneur อ่าหรือคนที่แบบทำธุรกิจคนเดียวโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่กำลังเล็งๆไว้ว่าอยากทำคอร์สออนไลน์ติดตามแหม่มไว้ค่ะแหม่มมั่นใจเหลือเกินว่าแหม่มเนี่ยเป็นทั้งแรงบันดาลใจเป็นทั้งพี่เลี้ยงให้คุณได้อย่างแน่นอนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ อ่ะปิดตรงไหนล่ะเอ้ยหาที่ปิดกล้องไม่เจอ <laughs> อ้าวปิดยังไงอะจ๊ะ เอออ๋อไปตรงนี้จ้ะ